หลังจากที่ลงคลิปนะครับปิดตัวหัวสกรูด้วยตัวหมวกสแตนเลสนะครับตัวนี้เข้าไปเนี่ยมีหลายท่านบอกว่ามันเสียงบประมาณนะครับแล้วก็เสียเวลาแล้วก็การใช้งานเนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่านะถ้ามองระยะสั้นนะครับอาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆแต่ถ้าเป็นระยะยาวในส่วนของการใช้งานเนี่ยผมบอกเลยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าตัวหมวกตัวนี้จะเป็นตัวช่วยป้องกันตัวหัวสกรูเลยโดยตรงเลยนะครับจากหัวสกรูที่เราอาจจะเคยใช้งานปกติเนี่ย3 ปีถึง 5 ปีเริ่มเสื่อมสภาพนะตัวนี้จะช่วยทำให้เพิ่มการใช้งานไปได้อีกเป็น 10 ปีนะครับดังนั้นในช่วง 10 ปีที่เราติดตั้งลักษณะแบบนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำรั่วเลยลดโอกาสนะครับที่เราจะต้องขึ้นไปซ่อมแซมปรับปรุงนะครับบางท่านเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านที่ไม่สามารถทำด้วยตัวเองได้นะก็ต้องจ้างช่างขึ้นมาอยู่แล้วนะครับถ้าเราต้องการให้ใช้งานยาวๆเนี่ยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ดีนะครับแล้วก็งบประมาณต่อตารางเมตรเนี่ยผมบอกว่าอยู่ที่หลัก10เท่านั้นเองนะครับแล้วเฉลี่ยต่อปีในระยะเวลา10ปีเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีครับเขาก็จะมีให้เราเลือกใช้เนี่ยหลายแบบนะเป็นรูปทรงที่สามารถครอบบนหัวสกรูของหลังคาเมทัลชีตหรือว่าเป็นลักษณะของหลังคาลอนคู่ไตรลอนแบบนี้ก็มีนะครับหรือเป็นพวกลักษณะที่เป็นแผ่นเรียบแฟลชชิ่งนะครับครอบข้างอะไรพวกนี้ก็มีให้เราเลือกใช้ก็ลองดูเป็นหนึ่งตัวเลือกสำหรับการใช้งานได้นะครับผม